นี่คือคลิปเหตุการณ์ขณะรถกู้ภัยของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งกำลังนำผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุไปส่งโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แต่ประตูหลังของรถตู้กลับเปิดออกโดยไม่ทราบสาเหตุทำให้ผู้บาดเจ็บที่นอนอยู่ในอุปกรณ์ช่วยเหลือ เลื่อนไหลตกลงมาบนท้องถนนจนเกือบจะถูกรถที่วิ่งตามมาขับชน เหตุเกิดเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมา บริเวณถนนประชาอุทิศก่อนถึงแยกนาหลวงเขตทุ่งครุจนเกิดเป็นกระแสในโซเชียลมีเดียนั้น ความคืบหน้านายอรัญโตทวดรองผู้จัดการมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งพร้อมด้วยนายธีรวุฒิคำพิมาบุตรหัวหน้าแผนกอาสาสมัครของมูลนิธิร่วมกันแถลงข่าวว่าอาสาสมัครทุกคนยอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเกิดจากความประมาทเลินเล่อ จากการสอบถามนายทรงพลเนียมนิด อาสากู้ชีพทุ่งครุที่ใช้รถและทุนของตัวเองในการปฏิบัติหน้าที่และเป็นผู้ขับรถคันเกิดเหตุรู้สึกเสียใจและยอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ทางมูลนิธิจึงให้ทำรายงานชี้แจงมีการตักเตือนและอาจให้พักงาน 3-6 เดือนในส่วนผู้ป่วยทราบว่าไม่ได้รับการกระทบกระเทือนสมองแต่มีอาการเจ็บจากบาดแผลอุบัติเหตุรถล้มครั้งแรกและจากคลิปก็ไม่ได้ตกลงมาจากรถกู้ชีพเนื่องจากเตียงมีบอร์ดรองศีรษะและที่ล็อกคอป้องกันอยู่แล้วอย่างไรก็ตามมูลนิธิได้นำกระเช้าไปเยี่ยมผู้ป่วยแล้วและญาติไม่ติดใจเอาความแต่อย่างใด